สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันที่ อี พี สอง นะคะ กับงานสงกรานต์จังหวัดขอนแก่น งานนี้จัดอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะ มากันได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็จะมาเดินลัดเลาะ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 กันไป อีกฝั่งหนึ่ง หลังจาก อี พี แรกเราเดินกันไม่หมด เหนื่อยก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมบรรยากาศรอบๆบริเวณนี้นะคะ ตรงนี้คือหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ด้านหลังของเราโอ้โห สวยงาม อลังการ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ยังไม่มืดไม่ค่ำสักเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีแล้วค่ะทุกคน ไปดูกันต่อเลยจ้า ส่วนข้างในอีกโซนนี้ อันนี้ก็คือทางเข้านะคะทุกคน นี่คือบริเวณรอบๆทั้งหมด มาดูกันเลยจ้า ดูยังไงก็ดูไม่หมด เดินยังไงก็เดินไม่หมด ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์น้ำนะคะ รอกัน อี พี ต่อไปเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมอุโมงค์น้ำกันจ้า
Wow.